ก็สวัสดีทุกๆคนอยู่กับผมแบ็คทีวีนะครับ ไอ้ดีแบบ สวัสดีครับ ทุกๆคนอยู่กับผมแบ็คทีวี วันนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะมาทำอะไร
你放好了，
แม่
你放好了。
ผมไปกินแก้อย่าไปเตี้ย ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยสิครับ ดูแล้วก็ไม่กดไลค์กด subscribe ให้เลย เนี่ยแล้วกัน เปิดมันเนี่ย ชอบเลย ควิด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  ดูสิ มันดูเรียบร้อยเดี๋ยว ได้อะไรก็มาปลูก ได้อะไรก็มาปลูก เราจะไปล่าเนื้อหมูกัน เราจะหมูอยู่ด้วยกันเราก็นิ่งๆต่อไปที่สงบ นุ่งตัดมา เราจะมาหาอาหารกัน มันเกิดตอนน้ำท่วมนี่เหรอ เสียงผมก็อาจจะเบาไปหน่อยนะครับ ปากไม่รู้ว่าจะมีไว้หา มีไว้ไปเถอะ ตอนเล่นมีต้นไม้ก็เยอะเลยตรงนั้นตัดไป ตอนแรกผมเกิด อะไรวะ ก็เดินกันมา2 นาทีแล้ว เราจะกลับอะไรกัน บ้านเราโชคดีไม่ใช่มีอะไร มั่งตัดออกให้หมดป่าเลยใช่ไหม ไม่เกะกะตรงนี้ น้ำมาตัวถ้าเกะกะตัดทิ้ง แล้วเราก็ค่อยๆบล็อก ใหญ่เหลือเกิน ครับ ไม่รู้ครับเกมนี้ผม ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดอะไร ครับ โทษครับที่มีเสียงรบกวน ไม่รู้พูดอะไรนะ ชอบก็กดไลค์ให้ชอบก็กดแย่ กด subscribe ให้ ช่วงคลิปเรื่อยๆของผมไปหน่อยนะ โอ้ยถ้าคุณแค่กด subscribe มึงไม่ต้องรู้ก็ได้นะ กูรู้แล้วคลิปกูเหี้ย เฮ้ยบ้านกูอยู่ไหนวะ เป็นคลิปที่โอ้โหเร็วมาก อยากจะจากลากันละ เจอน้องหมูอีกแล้ว <laughs> น้องหมูสวัสดีจ้ะ ที่เราก็จะ หนี ดูเซียนมาคานาเฟ่ พอมี น้อยอะไรไก่น้อยเหรอ ไก่ไม่น้อยเลย ไม่ มีแค่เดียวตาย วัวฆ่าได้เลยเหรอ ก็มันก็จะพาเราวิ่งวนไม่ถึงทำให้เรา ปวดหัว ปวดโอเคเราก็ไม่ได้แม่งเลย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่ชอบก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไม่ชอบก็กดอะไรก็